สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ KoonBoyTV วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยกับบอยพนุวัฒน์นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวการ์ดเกมเช่นเคย ซึ่งการ์ดเกมในครั้งนี้จะเป็นการ์ดเกม Buddy Fight ทั้ง 2 ชุดครับ คือชุด BFT TD 03 และ BFT CP 01 นะครับ วันนี้จะมาขอ รีวิวชุดนี้ก่อนนั่นก็คือ BFT TD 03 นะครับ ขอเก็บ FC CP ไปก่อนนะครับ แล้วครับ ก็จะมารีวิว อันนี้ก่อน ส่วนเรื่อง FC 01 ไว้ ภายหลังนะครับ แล้วก็มาดูรายละเอียดหน้ากล่องกันก่อนเลย ก็ตัวหน้ากล่องจะเป็น Jack Knife Dragon นะครับ นี่ก็คนใช้ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้เนาะ แล้วก็ชุด Dragon Assemble Dragon Army นะครับ อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ ก็นี่ พิเศษการ์ดเรืองแสง 2 ใบนะครับ และบรรจุการ์ด 52 ใบ คู่มือการเล่นพร้อมสนามแข่งนะครับ ก็เหมือนเดิม ข้างใต้ก็เป็นรายชื่อการ์ด อยู่ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ ด้านข้าง ด้านหลังก็จะมี Buddy Fight คืออะไร ในกล่องบรรจุอะไรก็ตามนี้บาร์โค้ดมก Facebook อะไรก็ลองดูนะครับ ข้างล่างนี้ก็นี่ รายละเอียดกล่องนะว่าสวยใช้ได้เลย ครับผม สำหรับอันนี้ก็จะเป็น Dragon World นะครับ ก็จะมารีวิวเป็นไซส์ๆเลย ซึ่ง บอยได้ทำการ แกะเอาไว้แล้วอีกกล่องหนึ่ง งั้นก็ขอเก็บกล่องนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ การ์ดใบแรกเลยนั่นก็คือ ธงนะครับ หรือ flag นั่นเอง Dragon World นั่นเองครับผมให้มา1ใบ ผ่านไป และไซส์1นะครับ เริ่มจากไซส์1โอ้ไม่ได้เรียงไว้ เอ้ยเรียงเละเละครับ ไซส์1ใบแรก Bronze Shield Dragon นะครับ ให้มาด้วยกันถึง2ใบนั่นเองครับผม ก็เคยให้มาแล้วในชุด TD01 เนาะครับ ผ่านเลย แล้วก็ใบต่อไปเป็น Grave Horn Dragon นะครับ ให้มา4ใบนั่นเอง ครับผมเรื่องพลังกับ อย่างอื่นไว้คลิปหน้าเนาะ ครับ ผ่านเลย ฟึบ เรามาดูที่ใบต่อไปกันเลย นั่นก็คือ Sunten Suno Dachi Dragon นะครับ อาจผิดอย่างไรขออภัยด้วย ครับผม ก็ให้มา4ใบเช่นกันนะครับ ผ่านก่อนเลยพรึบ ตัวนี้ก็ defense สูงดีนะครับ เรามาอยู่ที่ใบต่อไปกันเลยดีกว่านะครับSlave Knight Dragon Slave Knight Dragon นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ให้มา 3 ใบนั่นเองครับผม ตัวนี้ก็ skill ดีมากนะครับ แต่เสียที่เขา critical ต่ำอาจจะต่ำไปนิดหนึ่ง ครับ แล้วไซส์1ใบสุดท้าย นะครับ Ratel Shield Dragon นะครับ การ์ดใบนี้เคยให้มาแล้วในชุด BT01 นะครับ อันนี้ให้มา 2 ใบครับผม ผ่านเลย ไซส์1ก็มีให้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวขอเก็บ flag ก่อน เรามาต่อกันที่ไซส์2เลยนะครับ ไซส์2ใบแรกก็ เริ่มจากด้วย ฟึบฟึบ เริ่มกันที่ Jack Knight Dragon นะครับ ให้มาถึง 4 ใบนั่นเองครับผม สำหรับสาย Jack Knight จะเป็นสายแบบ call ทับลงทับนะครับ มันจะไม่เหมือนกับ Dragon Roll สายแรก แต่เนี้ยจะแบบลงทับอะไรอย่างนี้เรื่อง skill ไว้ว่ากันที่หลังเนาะ ไป ใบต่อไป กับ Gus Charging Dragon นะครับ ให้มา 4 ใบ ตัวนี้critical สูงใช้ได้นะครับ ฟึบ และใบต่อมา Jack Knight Thunderstorm นะครับผม นับว่าภาพสวยนะครับ ก็เหมือน Jack Knight ตัวเดิม มันคล้ายๆกับ Jack Knight ตัวเดิมแค่สี เปลี่ยนสีเกราะกับ skill แล้วก็ พลังด้วยนะครับ นับว่าสวยตัวนี้สวยครับ แล้วครับแล้วเรามาต่อกันที่ใบต่อไป นั่นก็คือ Jack Knight Deal Person Deal Person นะครับ ตัวนี้เป็นตีแบบทั้ง soulguard และเจาะเกราะเหมือนกันเนาะผ่านเลย และไซส์2ใบสุดท้าย Hammer Maze Dragon นะครับ ให้มา 2 ใบนั่นเอง ครับผม ผ่านกันต่อเลย แล้วเรามาดูกันต่อไปที่ เวทมนต์นะครับ เวทมนต์ใบแรกที่ให้มา เป็น Dragon Flame นะครับ ให้มา 3 ใบนั่นเองครับผม สักครู่นะครับ 3ใบถูกต้องครับ แล้วว่าเป็น แป๊บเดียวก็ยิงยิงยิงแล้วแบบไม่จ่าย gauge ด้วย นับว่าดีมากครับสำหรับ magic ใบนี้ ใบต่อไปเป็น Jackknife Brave Heart นะครับ นับว่าเป็นการ์ดที่ดีสำหรับคนที่เล่นสาย Jackknife เลยนะครับ ผ่านเลย และใบต่อไป Dragonic Charge นะครับ ใบนี้นับว่าเป็นการ์ดที่ดีนะครับ เพราะมันแบบ เป็นเคาน์เตอร์และใช้ได้ gauge ฟรีๆอ่ะ โดยไม่ต้องจ่าย cost อ่ะ ครับนับว่าโอเคใช้ได้ สำหรับสาย Jackknife ที่เวลาลงทับก็ต้องจ่าย cost เพิ่มนะครับ และใบต่อไปก็เคยให้มาใน ชุดหนึ่งเหมือนกันนั่นคือ Drago Energy นะครับ ก็ใช้ได้ใช้ดีเลยสำหรับการ์ดใบนี้ เรามาต่อกันที่ magic ใบ เวทมนต์ใบสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ Dragon Shield โล่แห่งมังกรเขียวนั่นเองให้มา4ใบครับ ใบนี้ก็นับว่าเป็นการ์ดที่สุดยอดใช้ได้นะครับผม อุ้ยขออภัยครับ ครับผม สำหรับ magic ก็หมด เอ้ยเวทมนต์ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับผม เรามาต่อกันที่ อาวุธกันเลย อาวุธให้มา2แบบนะครับ ก็จะเป็น ดาบมังกรดราโกสเฟียให้มา3ใบนะครับ และ ดาบมังกรดราโกเบฟนะครับ ให้มาทั้งหมด3ใบเช่นกัน ก็เหมือนชุดแรกเลย โอเคครับ ผ่านเลย อาวุธก็ให้มาเท่านี้ และใบสุดท้าย อย่างสุดท้ายที่ให้มานั่นก็คือ พึบพึบพึบ Dragonic Punisher นั่นเองครับผม อุ้ย ขออภัยครับ ให้มา3ใบ สำหรับตัวนี้จะเป็น Impact ใบใหม่และใช้งาน ยาก อาจจะมีเงื่อนไขที่ยากกว่า Gargantua Punisher สักหน่อยนะครับ ครับผมก็หมดกันแค่นี้ทั้งหมด 52 ใบนะครับ พึบ พึบ แล้วก็จบกันไปแค่นี้นะครับ สำหรับผู้ที่อยากจะเล่นสายแจ็คไนท์ก็ซื้อตามหาได้ตามร้านค้าต่างๆนะครับสำหรับวันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าทั้งชอบและใช่ก็อย่าลืมกด Subscribe บอยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย